สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ ผม รู้สึกว่ารถผมมันจะวิ่งอดเอิดนี่ อันนี้เขาเรียกว่าเว็บ เว็บคัมนะครับ เว็บคัม ผมเคยเรียกผิดนะ เป็นเว็บแคมตลอดเลย เว็บคัมนะครับ การถอดเว็บคัมเนี่ยก็คือ หนึ่งนะครับ มันจะมีสายเส้นนี้อยู่ ครับสายเส้นนี้ นะตัวนี้มันถอดง่ายครับ ดึงออกพรวดเลย นะครับ ดึงทางตรงนะครับ แล้วตัวนี้ก็ วิธีการก็คือเอา นิ้วง้างออกแล้วค่อยๆงัดออกนะครับ ค่อยๆงัดออกตรงนี้นะ เอานิ้วง้างสองอันแล้วก็ดึง นะครับ ตอนที่ผมดึงผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ขั้นตอนที่สามก็คือ อ่าพูดกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะถอดไอตัวเว็บคัมตัวนี้ เราต้องถอดไอตัวฝาครอบนี่ก่อน สำหรับคนที่มีฝาครอบน็อตเบอร์สิบสองนะครับ เบอร์สิบสองฝาครอบ แล้วก็ดึงฝาครอบออกมานะครับ เนี่ยฝาครอบตัวนี้ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดนะนี่ฝุ่นฝุ่นบานตะไทยเลยกระจุยกระจายหมด นะครับ แล้วท่อตัวนี้ถอดยังไงนี่ท่อนี่คือมันแข็งมากครับ ท่อนี้ผมต้องอ่าผมต้องถอดจาก ฝั่งนี้ก่อนโดยใช้น็อต <coughs> ใช้เกลียวเบอร์สิบครับนี่นี่เบอร์สิบ เบอร์สิบเนี่ยถอดน็อต ตัวนี้ออกก่อน ครับถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนเบอร์สิบ แล้วก็ ดึงออกดึงสาย จากฝั่งนี้นะครับ ซึ่งสายฝั่งนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ มันมันดึงง่ายครับสายตัวนี้ นะครับ ดึงสายตัวนี้ดึงง่าย และไอ้ตรงนี้ครับ แน่นมากนะครับ ตรงนี้แน่นมาก แต่มันไม่แข็งนะ แต่แน่นแน่นกว่านะครับอ่ะกล้องไม่โฟกัสอีก อ่ะ เนี่ยสายนี้แน่นมาก ผมก็ใช้วิธีการเอาไอ้ปลายตัวเนี้ยค่อยๆแงะออกแงะออก แต่ไม่ใช่ไปงัดตามร่องนะครับ ก็คือแงะตามด้านออกมานะครับ <coughs> พอผมได้ปุ๊บหน้าตาของ เว็บคัมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวน้ำยาล้างอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละ มาล้างให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ อ่าไม่รู้จะฉีดยังไงเนาะ ตั้งกล้องไงดี <laughs> ก็อ่าตัวนี้ผมก็จะใส่ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไป จะเป็นรูพอดี นะครับ ใส่เป็นรูนะ เดี๋ยวผมจะลองฉีดนะครับ ฉีด ซึ่งตัวนี้ผมใช้ล้างทั้งอ่า อันนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมฉีดนะครับ กดฉีด โอ้โห ถือว่า ดำเอาเรื่องนะครับ ดำเอาเรื่องนะครับ ฝามันแตกนะครับ ฝามันแตก แต่ตัวนี้ถามว่าดีไหม ดีครับ เพราะว่าผมใช้ล้างทั้ง ตัว อันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมล้างให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ผมฉีดไปรอบหนึ่งนะ ก่อนที่จะถ่ายคลิป ล้างจนกว่าจะใสครับ นะล้างจนกว่าจะใสเนาะ อันนี้มันก็ใสในระดับหนึ่งแล้วแหละอ่ะก่อนที่ <coughs> เดี๋ยวดูก่อน เมื่อเราล้างตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอเอาออกแป๊บหนึ่งครับ นี่ล้างตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมีการเป่านะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ให้ให้ดูก่อนว่าไอของเดิมมันเนี่ยมันเป็นสีอะไรนะครับ น้ำมันตัวนี้นะ เป็นน้ำยาล้างพวกคอย พวกไอเซนเซอร์อะไรพวกนี้ผมก็จะเอามาล้าง หาดูสีนะครับ ใสนะครับนี่ใสนะ นะใสมากนะครับใสนะ อันนี้สีใสนะครับแต่เมื่อกี้ล้างออกมานี่โหยังยังพอกเลยบางคนเขาบอกว่าให้ใช้ อะไรนะ วิธีการก็คือ อ่า เอาอะไรล่ะเอา ปากเป่าก็ได้ปากเป่ามันสู้น้ำยาล้างไม่ได้ครับบอกตรงๆนี่ครับอ่ะ เวลาเราเสียบเราก็เสียบจากฝั่งบนนะครับฝั่งบนลงฝั่งล่าง แล้วเราก็จะมาเป่านะครับ เป่าให้มันแห้ง เสียบอีกรอบนะครับกล้องไม่ได้อยู่ตรง อ่ะมองไม่เห็นนะเพราะว่าใช้ใช้ฟิล์มดำ ฟิล์มกัน ฟิล์มกันวุ่ง อ่ะเสียบเข้าไปตัวนี้มันไม่หักนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดล้างให้ดูครับ ถือว่ามีคราบอยู่นะครับมีคราบอยู่ ก็ถือว่าใสในระดับหนึ่งนะครับ อ่าล้างไว้ นะครับให้มันดูสะอาดสะอ้าน นะครับเดือดสะอาดสะอ้านนี่ฝามันแตกนะครับ นี่ก็ถือว่าใสแล้วครับใช้ได้แล้ว นะครับ อ่าอันนี้มันแห้งไวนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะกัดสีนะแห้งไวตัวนี้แห้งไวนะครับ อืมแห้งไวนะครับ อิเล็กทรอนิกส์ cleaner นะครับตัวนี้ผมก็ใช้ clean บ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกซิมการ์ดพวกอะไรพวกนี้ผมก็ทำใช้ตัวนี้แหละ แล้วเราก็จะเป่านะครับเป่าเอาเอาปากแล้วเนี่ยแหละมั้ง นะ อ่าเป่านะครับเป่า อ่า เป่ามันเป่าพวกนี้มันมันแห้งไวครับตัวนี้ แห้งไว อ่า เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปครับก็คือเราจะ ร้อยเข้ากับที่เดิมนะครับ ผมก็จะเอาไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยไอ้ท่อเนี้ย ซึ่งเราต้องต้องย้อนสอนขึ้นไปนะ นี่ย้อนสอนขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะใส่ตรงนี้เข้าไป ดันเข้าไปให้แน่นนะครับ เอาให้แน่นเลย นะครับ เอาให้แน่นเลยนะ เดี๋ยวผมขอใส่แป๊บหนึ่งครับ อ่ะตอนใส่นะครับ ใส่ให้มันโดน มันจะมีร่องของมันนะครับ ร่องตรงนี้นะ มันจะมีร่อง ก็คือมันจะมีปากร่องนะครับ ให้เราใส่ไปตรงๆ ตรงแบบเดิมนะครับ พอดีถ่ายคนเดียว นะครับ ถ่ายคนเดียวก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นี่ต้องใส่ให้ตรงร่อง นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะประกอบส่วนไหนต่อ อ่ะ มาดู ผมจะให้ประกอบส่วนนี้ก่อนนะครับ เอาอันนี้ยัดเข้าไปข้างตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะขันน็อตนะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ยัด ยัดใส่ไปก่อนนะครับ อ่ะ อ่า ตรงนี้ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยคือให้เราต้องปรับองศานะ อย่าให้มันปีน นะครับ ตัวนี้มันปีนนะ ผมเดี๋ยวผมดึงออกก่อน ปีน เดี๋ยวผมขอดึงออกก่อนนะครับ ต้องต้องร้อยไปข้างล่างนะครับ ถึงจะโอเค อ่ะ ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือให้มันอยู่ใน ใส่เข้าไปให้มันแน่นนะครับ ให้อยู่กิฟตรงนี้ก็ใส่ท่อกลับไปที่เดิม นะครับ แล้วน็อตตรงนี้นะครับ ใครที่ชำนาญก็คือสามารถดึงตรงนี้ได้ แต่บอกตรงนี้บอกก่อนนะ ตรงนี้ดึงโคตรยากเลย แน่นมาก นะครับ อ่ะ วิธีการข้อตรงนี้ก็คือ เอาน็อตใส่เบอร์สิบนะครับ ใส่ตรงนี้เหมือนเดิม ไขให้ตรงนะครับ อย่าให้ปีนเกลียว อ่ะ ไขให้ตรงนะ มือบางนิดนึงครับ แล้วก็เอาไอ้ เจ้าเบอร์สิบเนี่ย นะครับ เดี๋ยวไขยากครับ นี่ตรงนี้ ไขเข้าไป มันให้มันอยู่พอดีนะครับ มันจะอยู่ล็อกของมันพอดี เอาพอตึงมือนะครับ ไม่ต้องอะไรเยอะ พอตึงมือนะครับ อ่า ตรงนี้ขั้นตอนค่อนข้างละเอียดนิดนึง นะครับ ถ้าคนกลัวไม่แน่น อ่ะ ใส่ไปหน่อย เอาให้ตึงมือนะครับ ให้ตึงมือ ตึงมือก็พอนะครับ ไม่ต้องใส่แบบจนขาดนะ ขาดยุ่งเลยนะจะบอกให้ เอาพอตึงนิดนึงครับ โอเค ตึงแล้ว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ประกอบเข้าคืนนะครับ ใส่ตรงไหนก่อนล่ะ ไอ้ตรงนี้ไอ้ฝาเนี่ยนะครับ มันตัวนี้มันแห้งง่ายครับ มันแห้งไว คุณไม่ต้องกังวลนะครับว่า มันจะ มีปัญหานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมมันจะมีล็อกของมันอยู่ อ่ะ อ่ะ กดลงไปมันจะดังก๊อกก๊อก นี่ก็พอดี อย่าให้มันคอนแคน มันจะดังนะครับ เสียงดังมาก ก็เอาน็อตเบอร์สิบสองใส่เหมือนเดิมครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันถอดง่ายไง ที่ไหนนะมันถอดยากนะครับ ล้างได้นะครับ ตัวนี้ก็ล้างได้ แอร์ โฟร์ ก็ล้างได้ ผมก็ใช้ตัวนี้ล้างนะ ถอด แอร์ โฟร์ ก็ไม่ยากครับ ใช้น็อตปากแบน ไอ้ปากเกลียว นะครับ เปิดออกมาแล้วก็ถอด ล้างทำความสะอาดได้นะครับ ผมล้างทุกๆ เอาตรงๆนะ ถ้าผมรู้สึกว่าค่าเซ็นเซอร์มันเพี้ยน ผมก็ล้างออก นะครับ ล้างออกใหม่ นะ อ่า ใช้เบอร์สิบสองนะครับ บอกสิบสอง เอาพอตึงมือพอครับ เดี๋ยวไขไม่ออก นะครับ ก็ ชุดนี้ อ่า ใครมีชุดนี้ไว้ก็ดีนะครับ ไว้สำหรับเวลาคุณจะซ่อมรถหรือจะอะไรก็ตามแต่ตัวนี้มันจะตอบโจทย์คุณมากกว่านะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ วิธีการถอดเอาเว็บ เว็บคัม เว็บคัม เว็บคัมมาทำความสะอาดนะครับ ก็น้ำยาที่ใช้ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้แห้งไวครับ บอกเลยแห้งไวนะครับ ถามว่ามีผลต่อเครื่องยนต์ไหม ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าอัตราเร่งมันดีขึ้น ผมก็เลยลองมาล้างดู นะครับ ล้าง ล้างเหมือนเขานั่นแหละนะ เราเองเราก็ต้องมีอะไรเราต้องพอประหยัดได้ก็ประหยัดไปก่อนนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับ ต้อง ถอดล้างนะครับ ซึ่งการถอดล้างเว็บค่ำเนี่ยต้องถอดฝาก่อนนะ ใครไม่เคยถอดฝาถอดนะครับ นะผมเดี๋ยวผมก็ต้องหา ทำความสะอาดนะครับ เพราะว่า ฝาผมเริ่ม สกปรกแล้วต้อง ถอดทำความสะอาดชุดใหญ่นะครับ ชุดใหญ่เลย ถึงจะโอเคนะครับสำหรับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ จะ มีสาระเรื่องกับเรื่องอะไรคอยติดตามชมนะครับ ส่วนการล้างตัวนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปต่อไปนะครับ รออีกสักพักหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มันยังใช้งานได้อยู่ เดี๋ยวผมจะถอดล้างให้ดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ